สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับพวกเรานะคะ3นักพยากรณ์จาก Horolive ค่ะที่จะมาทำนายดวงของคุณทั้ง 12 ราศีค่ะดิฉันอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าอัยคุปค่ะรับหน้าที่ทำนายดวงชะตาของชายหนุ่มทั้ง 12 ราศีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าชายหนุ่มทั้ง2ราศีนั้นจะมีดวงเช่นไรค่ะ
สำหรับอาจารย์เดียนะคะ Healing Tarot อาจารย์เดียรับหน้าที่ทำนายดวงให้กับสาวๆทุกคนเลยค่ะ เรามาดูว่าทั้งสาวโสด สาวมีคู่ สาวมีความรักนั้น ดวงแต่ละอย่างของเขา ในปี 2558 นี้ทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไรค่ะ
ครับสำหรับผมนะครับอาจารย์มดดำอักษรรุนโบราณครับทำหน้าที่ในการทำนายดวงครับให้กับชาวเพศที่3หรือชาวสีรุ้งนี่เองนะครับ
ค่ะ
เรามาติดตามกันได้เลยครับ
เอาละค่ะเรามาดูในเรื่องของชาวราศีกุมกันดีกว่านะคะว่าชาวราศีกุมนะคะในปี 2558 นี้ดวงชะตาจะเป็นเช่นไรเริ่มต้นด้วยเพศชายนะคะชายหนุ่มชาวราศีกุมค่ะในเรื่องของการงานค่ะนะคะได้ลูกแก้วของอัมเฟรตีขึ้นมาค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะชายชาวราศีกุมนะคะถ้าทำงานอะไรที่มีเจ้านายเพศหญิงเนี่ยมักจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงอยู่เสมอเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำงานเกี่ยวพันกับในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะเกี่ยวพันกับเรื่องของการขนส่งอะไรต่างๆทางน้ำทางทะเลเนี่ยถือว่าค่อนข้างโดดเด่นมากทีเดียวค่ะเพราะอัมฟิริตีเนี่ยถือว่าเป็นชายาของโพไซดอนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นงานอะไรที่เกี่ยวพันกับการขนส่งพวกชิปปิ้งต่างๆนานาหรือการเดินทางทางน้ำจะดูแล้วมีงานเข้ามาค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะดูจากไพ่นะคะอาจารย์แพทย์ได้ไพ่1ถ้วยขึ้นมาค่ะไพ่ธาตุน้ำด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าเกณฑ์การงานในปีนี้นะคะค่อนข้างได้รับความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เพศหญิงอยู่เรื่อยๆนะคะถ้าคิดว่าจะทำอะไรเกี่ยวพันกับของสวยๆงามๆก็ยิ่งทำได้ดีโดยเฉพาะของเพศหญิงนั่นเองนะคะ
สวยเชียวค่ะ ค่ะ
ถ้าหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีค่ะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นอีกนะคะ
ค่ะทีนี้เราก็ตามมาดูกันที่ฝ่ายสาวสาวๆนะคะ ราศีกุมค่ะ การงานของสาวราศีกุมนะคะ อาจารย์เดียจับได้ไพ่4ไม้เท้าค่ะ นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์ด้านการงานของเธอค่อนข้างที่จะดีและเริ่มต้นที่จะมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับงานกลุ่ม งานหมู่ที่ทำร่วมกัน งานบริการ งานสื่อสารต่างๆ หรือว่างานที่จะต้องทำในแง่ของการรับผิดชอบเพื่อองค์กร
อืม ค่ะ
เพื่อส่วนรวมจะเป็นงานที่ค่อนข้างทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะ สาวราศีกุมในปีนี้จึงมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ดีกับในเรื่องของการงานโดยเฉพาะเมื่อเข้าเดือนพฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
งานที่วางรากฐานไว้ก็จะสำเร็จด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะนำมา เพื่อจะเกื้อหนุนกันและทำให้การงานของเธอเนี่ยค่อนข้างมั่นคงเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับมา
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวสีรุ้งนะครับชาวสีรุ้งเนี่ยก็ได้แก่พวกชาวเกย์ชาวทอมดี้ทั้งหลายทั้งมวลนะครับได้ rune ที่ชื่อว่าทีวอขึ้นมานะครับสำหรับในเรื่องของการงานทีวอตัวนี้เป็น rune ที่แปลว่าชัยชนะแปลว่านักรบนะครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าสภาพดวงการงานของพวกชาวเกย์ในช่วงปีนี้นะครับบอกเลยว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการฝ่าฟันการดิ้นรนการทำงานที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะมีความทุลักทุเลนิดนึงนะในช่วงต้นปีเกิดขึ้นนะครับแต่เขาบอกเลยว่าในช่วงปลายปีเนี่ยการงานของพวกเราเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของมีความสำเร็จมีชัยชนะสมหวังที่ดีนะครับแล้วจากภาพในไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับเป็นภาพทะเลขึ้นมาผมบอกเลยว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับงานขนส่งระหว่างประเทศน้ำใบนี้ขึ้นมานะหรืองานอะไรก็ตามครับที่เกี่ยวข้องการสื่อสารทางไกลการนำสินค้าจากต่างแดนเนี่ยเข้ามาขายในเมืองไทยหรือการนำสินค้าจากเมืองไทยเนี่ยไปขายในต่างแดนนะครับก็จะนำพาให้มีในเรื่องของความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้าเป็นอย่างดีครับในปีนี้ครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นทิศทางใ
ทางที่
ใช่ค่ะ
กล้เคียงกัน
ดีใกล้เคียงกันนะครับ
นะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะเรามาต่อกันด้วยเรื่องของการเงินดีกว่านะคะการเงินของชายหนุ่มชาวราศีมังกรเอ้ยไม่ใช่สิ
ใช่ราศีกุม
ราศีกุม
ราศีกุมนะคะ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการเงินโอ้โหใสเลยค่ะจันเดียเห็นไหมคะลูกแก้วของเทวีออโรราขึ้นมานะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินชาวราศีกุมนะคะในปีนี้ทั้งปีเลยนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างมั่นคงดีทีเดียวค่ะนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะมีเกณฑ์ได้โชคก้อนใหญ่จากตรงนี้ด้วยนะคะนั่นหมายความว่าการเงินคุณจะมั่นคงและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงในเรื่องของการได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการต่อสู้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเดือนที่คุณจะเหน็ดเหนื่อยมากที่สุดนะคะน่าจะเป็นราวเดือนกรกฎาคมค่ะที่คุณอาจจะเกิดปัญหามีอุปสรรคต่างๆเข้ามาถาโถมทำให้การเงินตึงตัวไปนิดนึงแต่ก็อย่างที่บอกต้นปีพยายามทำคะแนนไว้นะคะช่วงปลายปีกลางปีมีปัญหาแต่ช่วงปลายปีก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเบาบางลงนะคะการเงินก็จะไม่ค่อยติดขัดสักเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เราก็ตามกันมาที่ฝ่ายสาวๆนะคะ การเงินของสาวราศีกุมค่ะ ในปี 2558 นี้นะคะ การเงินเป็น2ไม้เท้าค่ะ ซึ่งเป็น2ไม้เท้าในลักษณะของการที่มีคนที่คอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงิน ผู้ใหญ่แม้กระทั่งเพื่อนนะคะ หรือคนที่คิดจะทำอะไรทำสิ่งใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเอ่ยปากกับใคร
อืม
ครับ
ก็มีแต่คนเอ็นดูค่ะ แล้วก็ให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดี นั่นหมายถึงว่าสาวๆราศีกุมเนี่ยเรื่องการเงินน่ะไม่ค่อยติดขัดค่ะ เพียงแต่ว่าการที่เป็น2ไม้เท้าอาจจะเกิดความลังเลด้วยแหละ
อืม
คือเหมือนกับว่าปีนี้สาวราศีกุมแม้ว่าการเงินไม่ได้แย่ แต่เธอก็จะมีความรู้สึกถึงการที่ไม่มั่นใจ แล้วก็อาจจะลังเลที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเป็น2ไม้เท้าแล้วเนี่ยคือสถานการณ์ตอนนี้เริ่มอิ่มตัว แล้วเธอก็อยากที่จะต้องการมีการพัฒนามากขึ้นต่อไป
อืม
ก็เลยคิดว่าในช่วงปีนี้เนี่ย เขาเรียกว่าทำสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มต้นปีใหม่อะไรก็คือให้รอในช่วงปีใหม่ไปเลย
ค่ะ
ปีนี้ให้ทำงานปัจจุบัน งานที่ทำอยู่ให้ดีเพราะว่าสถานการณ์การเงินก็จะดีตามไปด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าการลงทุนนี่ควรจะ
ก็คือ
เป็นประวิงเวลาไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นการลงทุนในแง่ของธุรกิจเดิมๆ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าดีเอ่ยปากกับใครก็มีคนช่วยเพียงแต่ว่าถ้าเราอยากที่จะไปอันใหม่ทำสิ่งใหม่ๆต้องรอปีหน้า
อืม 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 โอเคค่ะ
มานะครับสำหรับมาดูที่ตรงนี้กันครับสำหรับกลุ่มเพศที่3นะครับได้รูนที่ชื่อว่าเอวาร์ขึ้นมาเอวาร์ตัวนี้นะครับเป็นรูนที่แปลว่าม้าขาวนะครับผมบอกเลยว่าชาวเพศที่3ในปีนี้เนี่ยตัวเรานะครับจะมีเกิดความรู้สึกกระวนกระวายใจเกิดขึ้นครับในเรื่องของการหมุนเงินแล้วเขาบอกว่าเป็นภาพไพ่ไฟขึ้นมาเป็นนี้ผมทายเลยว่าในปีนี้นะครับการเงินเนี่ยก็ให้ระวังครับว่าจะมีในเรื่องของการเก็บเงินที่ไม่ค่อยจะอยู่เกิดขึ้น อีกความหมายหนึ่งนะครับในปีนี้เนี่ยถ้าหากคิดจะลงทุนธุรกิจอะไรก็ตามหากคิดจะหาหุ้นส่วนเปิดร้านอะไรก็ตามในปีนี้ผมขอให้ทำอย่างเบาๆไว้ก่อนเพราะดูสภาพในปีนี้เนี่ยดูแล้วให้ระวังว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียเงินเสียทองเกิดขึ้นสภาพการเงินในปีนี้เนี่ยจะมีการเสียโชคลาภก้อนใหญ่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับบอกมาอย่างนั้นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าดวงการเงินในปีนี้เนี่ยถ้าหากคิดจะซื้ออะไรชิ้นใหญ่ๆนะพวกรถพวกบ้านนะครับก็เป็นแนวที่ควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบไว้ก่อนเพราะดูแล้วปีนี้เนี่ยการจ่ายการผ่อนการส่งในช่วงนี้จะมีความทุลักทุเลเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ
แสดงว่าต้องระวังเอาไว้ด้วย
ใช่นะ
ค่ะ
เนาะ
ครับตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เอาละค่ะก็มาในเรื่องของความรักกันดีกว่านะคะ
หลายๆคนรอคอยความ
ใช
ใช่นะคะ
รักนะคะ
่
ชาวราศีกุมนะคะในเรื่องของความรักของปี 2558 นี้นะคะจะเป็นเช่นไรค่ะได้ลูกแก้วของเฮเฟทัสขึ้นมาค่ะนะคะดูท่าทางแล้วเนี่ยชาวราศีกุมจะมีงานมากจนเกินไปบางครั้งก็เลยละเลยหรือว่าหลงลืมสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรทำให้เรามีความสุขนะคะ
ค่ะ
เฮเฟทัสเนี่ยนะคะว่าตามประวัติแล้วเนี่ยเป็นเทพช่างตีเหล็กอาจารย์เดียทราบไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ช่างตีเหล็กที่อยู่แต่ ในห้องทำงานนะคะโรงถลุงเหล็ก
ห้องงาน
ความหวานโรแมนติกไม่มี
ใช่ ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
แน่
ได้
ไม่มีเลยค่ะเพราะฉะนั้นคนชาวราศีกุมนะคะใส่ใจมากกับงานจนทำให้ความรักดูห่างเหินแล้วก็ทำให้แบบหลงลืม
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นภรรยาของเฮเฟทัสจะหนีไปเป็นชู้ได้ยังไง
มันชูได้ไง
นะคะก็คืออโปได
ดังนั้นต้องแบบว่าเติมความหวานแล้วค่ะนะ
ใช่
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเตือนไว้เลยนะคะชาวราศีกุมนะคะต้องใส่ใจกันเยอะๆค่ะอย่าเอาแต่งานมากจนเกินไปค่ะเพราะคู่รักคุณมีเกณฑ์มือที่3เข้ามาซ้อนแทรกนะแล้วก็ทำให้ห่างเหินไปจากคุณได้แล้วก็ทำให้คุณผิดหวังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะคะก็ไม่ต้องอื่นไกลดูในที่ทำงานนั่นแหละเพราะว่าจะ
คะ
อ่า
มีคนที่ลักษณะดีนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์อร่วยจะเอาอกเอาใจเก่งนะคะบางครั้งก็เอาอกเอาใจคุณไปตั้งนมตั้งนานแล้วแต่คุณไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำเพราะทำ
ทำแต่งานไงไม่รู้
งาน
แต่งานไง
เรื่องใช่ค่ะ
ก็เจอแต่เพื่อนร่วมงาน
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นใส่ใจคนรอบข้างให้ดีนะคะชาวราศีกุมค่ะคนที่มีคู่แล้วก็ให้ระวังใส่ใจคนของคุณเอาไว้เดี๋ยวคนอื่นจะมาคาบออกไปนะคะส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็ให้ใส่ใจคนที่อยู่ในที่ทำงานนั่นแหละก็ถือว่าทำงานด้วยกันความผูกพันกันก็จะสร้างเป็นความรักที่ดีเกิดขึ้นมาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องปรับในเรื่องของความคิดของตัวคุณเองและทัศนคตินะคะให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ
ค่ะ มากันที่สาวๆเลยค่ะ สาวๆจะต้องรออยู่แล้วเลย สาวราศีกุมเนี่ยโดยธรรมชาติของเธอเป็นคนที่น่ารักแจ่มใสแล้วก็มีเสน่ห์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในปี 2558 สาวราศีกุมในเรื่องของความรักเนี่ยเธอได้เป็นไพ่เด็กเหรียญค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยบ่งบอกว่าเธออาจจะปีเนี้ยถ้าเกิดสาวคนโสดนะคะ
อืม
ก็อาจจะแบบว่ามีใครเข้ามา แต่ว่าการเข้ามานั้นไม่ค่อยแน่ชัด
อืม
ยังเป็นธาตุดินอยู่ไงคะแล้วก็ยังคล้ายๆกับว่ามาหยอดๆแล้วก็ทำให้เธอเกิดความที่แบบไม่แน่ใจ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยความรักของสาวโสดชาวราศีกุมในปีนี้ถามว่ามีเขาเรียกว่ามีทำให้สดชื่นเล็กน้อยไหมมีค่ะ
ค่ะ
แต่ความยั่งยืนมั่นคงนั้น
ยังไม่เกิดขึ้นอืม
ยังนะคะใช่ดังนั้นเนี่ยในปีนี้สาวโสดทั้งหลายก็คบไว้เป็นเพื่อน คบไว้เป็นตัวเลือกอะไรแบบนี้เพื่อการตัดสินใจในอนาคตข้างหน้าได้
ค่ะ อืม
แต่ว่าที่แน่นอนจริงๆเนี่ยจะไม่มี ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยการที่ความรักได้เป็นเด็กเหรียญนั่นหมายถึงว่าในปีนี้นะคะ ความรักของชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างเป็นไปแบบเขาเรียกว่าสนใจในเรื่องการเงินมากกว่า
อืม
ดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยก็ไม่ถึงกับฝืดหรือว่าไม่ถึงกับขมซะทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลายุ่งๆ
เอา จะเป็นอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์เดียคือเหมือนกับว่ารักแล้วหวังผลประโยชน์อะไรประมาณนั้น
ก็อาจจะเป็นได้ด้วยค่ะ
อืม
แต่ว่าการที่ครองคู่กันไปแล้ว ดังนั้นผมอาจจะเหมือนกับว่าอาจจะเขาเรียกรอให้งอกเงยอย่างนี้ก็ได
เศรษฐกิจในค้รัวเรือนอะไรประมาณนี้อืม
ใช่อะไรแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเห็นเงินยังไงก็หาเงินก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้สถานการณ์ทางครอบครัวมันคงมากยิ่งขึ้น
หาเงินก่อนอืม
แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะสาวโสดหรือสาวมีคู่ ควรที่จะเขาเรียกว่าสร้างเขาเรียกสร้างชีวิตชีวามีสีสันบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าอย่ามองเห็นแต่เม็ดเงิน เพราะว่าเม็ดเงินนั้นก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมายเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยควรมองความรู้สึกที่ดีต่อกันเข้าไว้ด้วยค่ะ
อ่ะนะครับมาทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวเพศที่3กันนะครับได้รูนที่ชื่อว่าดากัสนะครับดากัสตัวนี้เป็นรูนที่แปลว่าแสงสว่างผมบอกเลยว่าปีนี้นะครับชาวเพศที่3ราศีกุมในปีนี้เนี่ยจะเนื้อหอมเป็นพิเศษ
เอาละค่ะ
อือหือ
จะมีในเรื่องของคนเนี่ยเข้ามาจีบเข้ามาชอบหรือจะมีคนหลายๆคนเนี่ยเข้ามาหาในปีนี้เป็นอย่างมากนะครับแต่เขาบอกเลยว่าไพ่ใบต่อมาครับได้ไพ่อสิลัมครับเป็นภาพที่บอกว่าตัวเราเนี่ยจะมีในเรื่องของกำแพงอ่ะจะมีในเรื่องของ
อือหือ
อืม
การป้องกันตัวเองเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะบอกเลยว่าปีนี้จะเสน่ห์แรงแต่เหมือนจะมีความระวังตัวเป็นอย่างมากนะครับโลกส่วนตัวสูง
อืม โลกส่วนตัวสูงว่างั้น
ค่ะ
ใช่นะครับอย่างนี้ขึ้นมาแต่อย่างเดียวครับในปีนี้ขอให้เราเนี่ยลองเปิดใจดูลองเปิดใจในการคบกันในเชิงของการเป็นเพื่อนไปก่อน
อืม ค่ะ
คบกันในเชิงของการเป็นมิตรภาพที่ดีกันไปก่อนนะครับจะเสริมความสัมพันธ์ที่ดีๆเนี่ยให้เติบโตก้าวหน้าเป็นอย่างดีเกิดขึ้นในปีนี้นะครับสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับในปีนี้เนี่ยผมทายเลยว่าปีนี้ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเนี่ยก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดูแล้วอาจจะมีความหึงหวงความคิดมากหรือจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการควบคุมกันเกิดขึ้นอ่ะผมทายเลยว่าในปีนี้เนี่ยให้ระวังจะมีของการจุกจิกการงองแงการคิดเล็กคิดน้อยการเช็คนู่นนี่นั่นตลอดเวลาเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยให้ลองเป็นปัญหาครับในเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นในภายหลังได้ดวงนี้ให้ระวังครับสำหรับคนมีคู่แล้ว
แต่มันจะเป็นธรรมชาตินิดนึงของชาว
ค่ะ อืม
ใช่
สีรุ้งที่มักจะแบบว่าเขาเรียกว่าขี้น้อยใจ
คิดน้อยใจ
ใช่ใช่
คิดเยอะคิดมาก
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่มีความรักก็อาจจะต้องแสดงความมั่นคงนิดนึงอะไรอย่างนี้
ความใช่นะครับ
อืม
นะคะอือฮึ
โอเคเรามารู้กันถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายกันดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีกุมนะคะ ประจำปี 2558 เรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะเขาบอกว่ามีในเรื่องของอาการที่ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเยอะค่ะ
อือฮึ
โดยเฉพาะช่วงหลังนั่นเองนะคะบริเวณหลังนะคะ
ค่ะ อืม
น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของคอบาไหล่ตึงเส้นเอ็นตึงนะคะ
อืม
หรือปวดหลังมากเป็นพิเศษใครที่แบบคุณ ที่ทำงานหนักนะคะ ต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เกี่ยวเรื่องของแนวกระดูกสันหลัง หรือกระดูกทับเส้นประสาท
ค่ะ
ลูกแก้วที่เลือกมาค่ะแอตลาสเทพผู้แบกสวรรค์นั่นเอง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นชายหนุ่มชาวราศีกุมนะคะ ก็ระวังค่ะ สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดเมื่อย และที่เด่นชัดมากที่สุดราวๆเดือนกันยายนนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการต้องไปปรึกษาแพทย์หรือปรึกษาหมอเพราะว่าสุขภาพร่างกายคุณตอนนั้นเนี่ยจะส่งผลค่อนข้างหนักทีเดียวค่ะ
อืม คุณหมอต้องบอกให้ไปออกกำลังกายแน่ๆเพราะทำแต่
ใช่
ใช่
งานไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายดังนั้นเนี่ยก็คือจะต้องแบบว่าไปออกกำลังกายบ้างนะคะอ่าฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ เล่นโยคะมั่งก็ได้ค่ะคุณ
ค่ะ
ครับ
ส่วน
ผู้ชาย
ยืดเส้นยืดสายอ่า
อ่าฮะส่วนสาวๆราศีกุมค่ะในปี 2558 นี้จริงๆแล้วเธอแข็งแรงมากเลยแต่สิ่งที่ต้องระวังอย่าทำตามอาจารย์นะคะระวังการกินค่ะรับประทานให้มันน้อยๆนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงสูงมากค่ะที่แบบว่าสาวราศีกุมจะเพลิดเพลินกับการกินคือแบบเหมือนได้เดินทางเยอะอะค่ะได้ไปติดต่อผู้คนเยอะแล้วรับประทานเยอะสิ่งแปลกใหม่ก็ไม่หยุดอะไรอย่าง
<laughs> ระวัง ระวังตามอาจารย์ ค่ะ อืม อืม
เงี้ย
enjoy eating ค่ะ
ใช
ใช่ทำให้แบบน้ำหนักพุ่งขึ้นได้แล้วก็มันจะกลายเป็นทำให้เขาเรียกว่ามีลมในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย
่
ค่ะ
คือดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าสาวราศีกุมค่ะระมัดระวังเรื่องการรับประทานนั่นเองค่ะอือฮึ
ทีนี้เรามาดูชาวเพศที่3กันนะครับได้รูนที่ชื่อว่าลากูขึ้นมาลากูตัวนี้นะครับลองสำรวจตัวเองให้ดีนะว่าช่วงนี้พักผ่อนน้อยไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าลากูตัวนี้เป็นรูนที่บอกได้ว่าให้ระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องการนอนหลับในเวลากลางคืนหรือเขาบอกเลยว่าสุขภาพในช่วงปีนี้เนี่ยทั้งปีเลยนะจะมีปัญหาในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับศีรษะอาการคิดฟุ้งซ่านอาการที่อยู่ในหัวเนี่ยจะเกิดเกี่ยวกับทางจิตหมดเลยนะครับแล้วภาพในไพ่ใบนี้ผมทายเลยว่าสำหรับเพศที่3ในปีนี้นะครับก็ให้ระวังว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะครับเพราะว่าจากตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ขี้คิดมากขี้น้อยใจอยู่แล้วนะครับตรงนี้อาจจะนำพาให้ปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยเกิดจากการที่เราวิตกไปเองเกิดจากการที่เราอ่ะพักผ่อนนอนไม่หลับไม่เพียงพอได้แหละจะทำให้สุขภาพเนี่ยเกิดปัญหาของความไม่ค่อยสบายเกิดขึ้นครับจากการพักผ่อนน้อยตรงนี้แหละครับเกิดขึ้นในดวงตรงนี้ครับ
อืม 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 อืมของอาจารย์แพทย์นี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อสุขภาพทาง
อือหือ
ใช่
กายแต่ของอาจารย์เดียเป็นสุขภาพภายใน
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ของอาจารย์มดดำนี่
เป็นแบบสมองทั้งจิต
สุขภาพทาง
แต่ดู
เลย
จิตเลย
แล้ว
ทางจิต
ค่ะ
ราศีกุมชาวสีลุงเครียดมากคิด
อืมเครียดค่ะ
คิดเยอะครับ
เยอะ
คิดมาก
ใช่
วิธีแก้นะออกกำลังกายแล้ว
ค่ะ
ถูก
ก็ไปเที่ยวแล้วก็อาจจะสังสรรค์หน่อยอะไรเงี้ยอย่า
ครับ
ถูก
อยู่กับคนอย่าตัวคนเดียวมากเกิน
ใช่
ค่ะเพราะว่าในเรื่องของการออกกำลังกายเสริมนิดนึงค่ะการออกกำลังกายเนี่ยร่างกายเราจะสั่ง
ไป อืม
สารตัวหนึ่ง
หลังสารใช
ครับ
สาร่ตัวหนึ่งเขาเรียกสารอะดรีนาลีนสารแห่งความสุขนั่นเอง
ใช่ค่ะใช่
เห็นว่านะคะคนที่ออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยใบหน้าจะเป็นสีชมพูละเลื่อ
ใช่ค่ะ
ใช
ละเลื่อเลยนะคะ
่
อืม
เพราะฉะนั้นมันช่วยในเรื่องของระบบการสูบฉีดและทำให้ใบหน้าอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ทานเยอะได้แต่ต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ผ่านแคลอรี่กันเข้าไปครับตรงนี้
อือหือค่ะ